ตำลาวแซบนัวสองทุ่มครึ่งนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะตรงกับวันพุธนะคะวันนี้แอดมินมีตำลาวแซบนัวนะคะไปริมโขงกันนะคะท่านผู้ชมเนาะสองทุ่มครึ่งนะคะ เอามาฝากสามตัวสองตัวสี่ตัวเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม วัน จันทร์ที่ผ่านมานะคะใครโชคดีบ้างคะแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังนะคะไม่ต้องเสียใจนะคะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะดูให้จบคลิปแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ สาม อ่า สามตัวสองตัวสี่ตัวนะคะท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะแอดก็จะเน้นให้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะแตกสี่ตัวนะคะท่านผู้ชมวันนี้เนาะก็วันศุกร์นะคะแอดขอเท้านิดนึงนะคะวันศุกร์เจ็ดเจ็ดห้านะคะแปดเจ็ดเจ็ดห้านะคะโอ้โห ตรงๆเลยนะคะแตกสามตัวนะคะท่านผู้ชมส่วนวันจันทร์นะคะสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะท่านผู้ชมแตกสองตัวนะคะวันนี้อาจจะแตกสี่ตัวก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องส่องหวยด้วยนะคะแชร์ไปให้กับเพื่อนๆนะคะได้รับชมเหมือนเรานะคะเนาะแบ่งปันไปให้เพื่อนๆนะคะได้กุศลนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะใครที่ติดตามช่องส่องหวยแล้วนะคะส่วนใครที่เพิ่งจะ เข้ามาเจอช่องส่องหวยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ หนึ่งศูนย์สี่เก้าแปดนะคะอยู่ในห้าตัวนี้นะคะท่านผู้ชมแอดวินให้แล้วนะคะทั้งสามตัวสองตัวแล้วก็สี่ตัวไม่หลุดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะท่านผู้ชมส่วนสี่ตัวนะคะใครอยากวินอีกก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะแอดวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในสี่ อยู่ในห้าตัวนี้นะคะหนึ่งศูนย์สี่เก้าแปดนะคะไม่หลุดแน่นอนค่ะท่านผู้ชมเนาะ ใครมีงบน้อยก็จัดตัวเน้นไปนะคะใครชอบตัวรองก็จัดไปได้เช่นกันนะคะ ตัวรองนะคะแอดแปลงให้แล้วนะคะทั้งสามตัวสองตัวเน้นๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือตัวรองนะคะระวังเบิ้ลระวังหามนะคะ ตัวเลขก็ตามนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะใคร ชอบก็จัดไปได้เลยนะคะสองทุ่มครึ่งนะคะตำลาวนะคะแซบนัวนะคะท่านผู้ชมไปริมโขงกันนะคะถึงฝนจะตกนะคะแอดก็ยังคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ แอดขออวยพรให้ เอฟ ซี ของช่องส่องหวยนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกประการไม่ว่าจะหวังสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะที่สำคัญนะคะขอให้รวยๆตลอดปีและก็ตลอดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ